สวัสดีค่ะ มาพบกับมีและร้านวีต้าวีต้าซีอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะมีนมีคอลลาเจนตัวใหม่มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกัน ซึ่งคอลลาเจนตัวนี้นะคะ ได้รับความนิยมมากที่สุดนะคะ ในเกาหลีจนได้รับรางวัลคอลลาเจนยอดเยี่ยมประจำปี 2018 ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นหน้าตาในกล่องนี้มาก่อน เดี๋ยวมินจะมาเปิดให้ดูนะคะ กล่องนี้จะเป็นเซตพิเศษนะคะ ซึ่งข้างในกล่องนะคะก็จะมีนี่เลย อันนี้จะเป็นคอลลาเจนนะคะ ยี่ห้อ Beauty Food Fish Collagen ซึ่งมีคอลลาเจนเปปไทด์นะคะถึง 99.03% และวิตามินซีนะคะ ปริมาณของคอลลาเจนนะคะ จะมีทั้งหมด 1,500 มิลลิกรัมค่ะ และวิตามินซีอีก 50 มิลลิกรัมค่ะ มีทั้งหมด 30 ซองนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันเลยค่ะ ข้างในจะเป็นซองนะคะ แบบนี้ค่ะ มาในรูปแบบผงนะคะ ซึ่งต้องชงน้ำดื่มนะคะ มีแนะนำเลยว่าให้ชงน้ำดื่ม มีทั้งหมด 1.55 กรัมนะคะ นี่ค่ะ ปริมาณ ซองฉีกง่ายนะคะ เป็นพลาสติกที่ฉีกง่าย คอลลาเจนยี่ห้อนี้นะคะ มีโมเลกุลที่เล็ก ซึ่งทำให้ร่างกายดูดซึมได้เร็ว แล้วก็ไม่มีสารสังเคราะห์ และไม่มีส่วนผสมของแป้งและน้ำตาลนะคะ แถมยังมีวิตามินซีนะคะ ที่จะช่วยดูดซึมคอลลาเจนได้ดีอีกด้วยค่ะ สำหรับวิธีรับประทานคอลลาเจนนะคะ แนะนำให้ทาน 1-2 ซอง ซึ่งผสมกับน้ำดื่มนะคะ หรือว่าจะผสมกับน้ำปั่นผลไม้อะไรก็ได้นะคะ ตามที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ และแนะนำให้ทานก่อนอาหารนะคะ หรือทานตอนท้องว่างค่ะ เพื่อการดูดซึมที่ดีของคอลลาเจนนะคะ และที่สำคัญนะคะ หากทานคู่กับวิตามินซีจะช่วยให้ดูดซึมคอลลาเจนได้ดี และให้ผลลัพธ์ที่ดีด้วยค่ะ คอลลาเจนตัวนี้หากเพื่อนๆนะคะ ทานเป็นประจำทุกวันก็จะช่วยให้ผิวพรรณนะคะ รู้สึกเนียนนุ่มแล้วก็เต่งตึงมากขึ้น ให้ผิวแข็งแรงแล้วก็มีความยืดหยุ่นนะคะ ซึ่งคอลลาเจนยี่ห้อนี้นะคะ มีรีวิวของเกาหลีนะคะ เยอะมากๆเลย สาวๆเกาหลีนะคะ ชอบทานคอลลาเจนยี่ห้อนี้ เพราะว่าทานแล้วมันได้ผลนะคะ มันทำให้ผิวของเขาเนี่ยเนียนใสแล้วก็เต่งตึงอีกด้วยค่ะ ต่อมาในเซตนี้จะมีแผ่นมาสก์นะคะ แถมมาด้วยนะคะ พรีเมียมคอลลาเจนมาสก์นะคะ ของ Vitamin House นั่นเองค่ะ มีทั้งหมดอยู่ 5 แผ่นนะคะ เป็นมาสก์คอลลาเจนที่ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวปรับสภาพผิวนะคะ ให้ขาวกระจ่างใสอีกด้วยค่ะ มาดูข้างในกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นมาสก์นะคะ สำหรับเซตนี้นะคะ ได้ทั้งสวยทั้งภายในและภายนอกเลยนะคะ เซตนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ ร้าน Vita Vita C ของเราขายอยู่ที่ 590 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ทักมาทาง inbox page Vita Vita C ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้มีนต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ